ครับโดนไปหลายต้นครับ โดนทั้งหมดเลยที่ต้น ครับ ขึ้นเต็มจานเลยบ่ เนี่ยโอ้ยต่างโอ้ยต่างหมดขึ้นเต็ม อืม ตัวนี้ก็เด็ดโอเลย นี่ ก็ น้ำเริ่มลดระดับสักนิดหนึ่งแล้ว แช่ต้นทุเรียนสามสิบกว่าต้นนะแช่น้ำทุกต้น เต็มหมดนะครับ ทั้งทั้งที่ว่าที่บ้านผมเป็นที่สูงนะ โดนหมดเลยนะ แต่ สถานการณ์ตอนนี้ก็น้ำเริ่ม ถ้าว่าไม่มีน้ำหนุนจากเหนือสูง ก็น้ำก็จะลดนะเพราะตอนนี้ก็ลดลงทีละนิดแล้ว ถ้าไม่มีน้ำอื่นมามาเสริมตก ไม่ตกเพิ่มนะแต่ตอนนี้ก็ ตอนเช้าตกมานิดหนึ่งตอนนี้ก็เนี่ยอย่างที่เห็น มืดฟ้ามืดฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่แดดออกนะ โซนหน้าบ้านทั้งหมดนะ เนี่ย ที่บ้านผมก็ เต็มนะมาเมื่อวานนะน้ำ เมื่อคืนเนี่ยผมได้นอนตีสี่แล้ว ก็เนี่ยเป็น บรรยากาศที่ไม่ค่อยจะขยายเกิดนะ เพราะว่ามันส่งผลกระทบหลายเรื่องจริงนะ น้ำเนิ้มเนี่ยมัน ถ้าว่าเยอะไปก็ ไม่ดีนะมันมีผลต่อพืช พืชผลนะ แต่ตัวนี้ต้นมังคุดผมนะเรียบร้อยไปซะแล้วนะ ต้นมังคุดผมอยู่ในน้ำแล้ว ตอนนี้ เป็นบรรยากาศบริเวณบ้านนะ แต่ก็น้ำก็ประมาณนี้นะ หัวเข่านะบางที่ก็ประมาณ เอวนะถ้าว่าลึกไปทางเข้าหน่อยจะประมาณเอว น้ำเมื่อวานน้ำเริ่มมาน้ำมันจะใสกว่านี้แต่นี่น้ำเริ่มขุ่นแล้ว ก็ตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์น้ำล่าสุดในบ้านผมนะครับอำเภอทุ่งสงนะครับ ก็ยังหลายพื้นที่ก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับ แต่ถ้าว่ามันมีน้ำสูง มันก็จะลดระดับลงตามปกตินะครับ